สวัสดีครับ มาพบกับช่องNa Ekk อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Huawei Y7 Pro 2018 นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ผมนะครับ ช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่กันเลยนะครับ ลำดับแรกนะครับ เราก็ต้องใช้เข็มนะครับ จิ้มซิมออกก่อนนะครับผม อันนี้เราก็เอาซิม วางให้เป็นระเบียบนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ใช้พลาสติก แผ่นบางๆนะครับ ทำการเปิดฝาหลังนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ฝาหลังจะแน่นนิดนึงนะครับ เราก็เวลาเปิดฝาหลังเราต้องระมัดระวังหน้าจอด้วยนะครับ เพราะว่าหน้าจอรุ่นนี้ก็บอบบางนะครับ ในการเปิดเราก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผม พอเปิดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาฝาหลังมาวางให้เป็นระเบียบนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีสแกนลายนิ้วมือนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำความสะอาดก่อนนะครับ เพราะว่ามีคราบฝุ่นคราบอะไรนะครับ ที่ เข้าไปตามช่องลำโพงนะครับ ช่องเสียบหูฟังแล้วก็ ตัว ก้นชาร์จนะครับ เราก็ทำความสะอาดก่อนนะครับ พอเราคิดว่าสะอาดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการนำไขควงนะครับ มาไขน็อต ฝาครอบสายแพรแบตเตอรี่นะครับ ออกนะครับผม พอไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการ แกะแบตเตอรี่ออกได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องมาแกะแบตเตอรี่นะครับผม อันนี้แบตเตอรี่กาวเขาจะแน่นมากนะครับ แต่เขาจะมีช่อง เล็กๆนะครับ ให้เราใช้ ที่แกะแบตเตอรี่นะครับ เสียบเข้าไปได้นะครับ อันนี้ผมก็เนี่ยนะครับ เป็นช่องเล็กๆนะครับ ผมก็ใช้แท่งอลูมิเนียมนะครับ สอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการงัดนะครับ ขั้นตอนการงัดนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับผม อันนี้ผมก็ใช้พลาสติกบางๆนะครับ แบบเดียวกับที่เปิดฝาหลังนะครับ สอดเข้าไปด้วยนะครับผม อันนี้กาวเขาจะแน่นนิดนึงนะครับ ในการงัดนี่เราก็ต้องงัดด้วยความระมัดระวังนะครับผม ตัวแบตอาจจะเสียหายได้นะครับ เราก็ค่อยๆงัดนะครับผม ใจเย็นๆนะครับ อันนี้ เราก็ แกะแบตออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้เราก็มาดึงกาวออกให้หมดนะครับ แล้วเราก็นำแบตเตอรี่ก้อนใหม่นะครับใส่ไปนะครับ ก็ เป็นแบตเตอรี่ยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ขอให้มีมอก.รับรองมาตรฐานนะครับผม แล้วเราก็ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับผม แล้วก็กดสายแพร ให้ลงกับซ็อกเก็ตนะครับ แล้วก็จัดระเบียบสายแพรให้เรียบร้อยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็นำฝาครอบสายแพรแบตเตอรี่นะครับ ครอบกลับไว้ไปเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ ไขน็อตกลับไปให้เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ก็ไขน็อตกลับไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ เราก็ นำฝาหลังนะครับผมมาครอบไว้เหมือนเดิมนะครับ เล็งให้ลงล็อกนะครับ แล้วก็ กด ให้ทั่วๆนะครับผมให้ลงล็อกนะครับ อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนแบตเตอรี่ นะครับ แล้วก็นำซิมใส่นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ